สิบเอกมิกกี้ อภิสิทธิ์ วิชชุวงศ์ ทหารสังกัดกองกำลัง National Guard หรือกำลังพลสำรองประจำกรุงวอชิงตันเชื้อสายไทย กลับมาที่บริเวณอาคารรัฐสภาสหรัฐอีกครั้ง เพื่อทบทวนความทรงจำย้อนหลัง และเล่าประสบการณ์ในปฏิบัติการควบคุมความรุนแรงจากเหตุผู้ชุมนุมก่อการจลาจลบุกยึดอาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้เสียชีวิตถึง ห้า ราย
เหตุการณ์ของวันที่ ห้า หรือวันที่ หก ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าทาง ทหาร ของ ดี ซี เนี่ยก็ไปรวมตัวกันที่ค่ายใช่ไหมเพราะว่าก็รอว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะได้ มาถึงที่เกิดเหตุภายในประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาที แต่ว่าในในระหว่างวันนั้นใช่ไหมครับก็คือว่า ได้มีคำสั่งทางเบื้องบนมาจากทางเพนตากอนนะครับว่ายังไม่ให้ทหาร ดี ซี ออกไป กันประชาชนเพราะว่า ตำรวจสามารถกันอยู่ใช่ไหมครับก็เลย ให้ standby อยู่ที่ค่าย ดี ซี National Guard เป็นรัฐเดียวที่ไม่ ไม่ได้ขึ้นตรงต่อ Governor ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเป็น state อื่นก็จะ Governor สามารถสั่งสั่งการ National Guard ให้ activate ได้แต่ว่า ดี ซี เป็นรัฐเดียวที่ต้องได้ ได้การ approve จากทาง President ใช่ไหมครับแล้วก็ทางฝ่ายกลาโหมถึงจะสามารถทำ activate ได้ Mayor ของ ดี ซี ก็ เลยสามารถให้เราทำได้ใน limit scope ใช่ไหมครับคือทำมากไม่ได้จนพอวันเกิดเหตุที่บอกว่าเราก็มา stand by ได้แต่ว่าทำอะไรมากไม่ได้ถึงรู้ว่ามันเกิดเหตุไปแล้วแล้วก็มาอีกทีจนแบบว่าตอนเย็นแล้วอะไรเงี้ยครับ
คำสั่งที่ออกมาล่าช้าทำให้กองกำลัง National Guard หลายร้อยนายที่เตรียมพร้อมมานับสิบชั่วโมงเดินทางไปถึงอาคารรัฐสภาได้เร็วที่สุดในเพียงช่วงค่ำของวันเกิดเหตุ ก่อนจะเคลื่อนกำลังเข้าสมทบกับเจ้าหน้าที่อีกหลายหน่วยงานที่ถูกระดมพลเข้าควบคุมสถานการณ์
เดินมาถึง จุดประมาณตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดที่มีคนประท้วงแบบเข้าเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆแบบ พุชคนประท้วงออกไปใช่ไหมครับก็คือจากแคปิตอลจนไปถึงประมาณถนนใหญ่ตรงเนี้ย แต่ว่าที่เรามาถึงเนี่ยตำรวจก็ได้เคลียร์ไปส่วนหนึ่งแล้วคือส่วนใหญ่คือตำรวจเคลียร์ไปเกือบหมดแล้ว แล้วก็มีพวก Federal Agency อื่นๆพวก เอฟ บี ไอ หรือพวก ยู เอส Marshal หรืออะไรเข้ามาช่วยด้วยแต่เราก็คือเหมือนกับ จะมีคนอยู่ประมาณถนนใหญ่ตรงนู้นอยู่แล้วก็เหมือนกับไปบล็อกเขาเป็นแบบบล็อกตั้งแต่ถนนใหญ่เป็นเป็นรอบตรงนี้นะครับ เป็นรอบแบบรอบตึกตรงนี้เลยถ้าเห็น
สิ่งที่เห็นได้ชัดหลังเหตุบุกอาคารรัฐสภาสหรัฐ คือปัญหาของการประสานงานและการประเมินสถานการณ์เพื่อรับมือผู้ชุมนุมจำนวนมาก จนกลายเป็นคำถามสำคัญในมาตรการรักษาความปลอดภัย ขณะเดียวกันก็เป็นบทเรียนให้หลายหน่วยงานได้ตระหนักและปรับปรุงเพื่อรับมือกับเหตุในลักษณะเดียวกันนี้มากขึ้นในอนาคต
ใช่ครับ เพราะใน ดี ซี เนี่ยเราก็มีเป็นแบบ ดี ซี Police กับ Capitol Police ใช่ไหมครับ แต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือคนที่ดูแลในส่วนละแวกเนี่ยก็จะเป็น Capitol Police อ่าแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่ co กับทาง ดี ซี Police ในวันนั้น เพราะว่าอาจจะจริงๆ ดี ซี Police ก็มีค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าวันนั้นก็คือมีแต่ Capitol Police ที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ mission ของ National Guard ก็เหมือนกับทหารโดยทั่วไปใช่ไหมครับก็คือช่วยเหลือประชาชน ซึ่งถามว่าเราคงอาจจะบอกไม่ได้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวเพื่อการก่อการร้ายใน domestic เพราะว่าจริงๆ คือ mission มันมีมากกว่าเฉพาะเหตุการณ์ก่อการร้ายใช่ไหมครับเวลามีเฮอริเคนมีไฟป่ามีอะไรเงี้ยคือ National Guard ก็เข้ามาช่วยคือคือเราเรา ready when when somebody call ใช่ไหมครับนั่นคือ mission ของเราก็คือว่าถามว่าจะต้องมี train เกี่ยวกับ domestic เพิ่มขึ้นไหมก็อาจจะมีแต่ว่าตรงนี้ผมก็ตอบไม่ได้โดยตรง เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของทางข้างบนว่าเขาจะพิจารณายังอย่างไรอย่างเงี้ยครับ
สิบเอกมิกกี้ วิชชุวงศ์เป็นหนึ่งในกองกำลังสำรองหรือ National Guard ที่ถูกเกณฑ์มาจากทั่วประเทศราวๆ สองหมื่นห้าพัน นาย เพื่อสับเปลี่ยนกำลังกระจายตามจุดต่างๆ รักษาความปลอดภัยใจกลางนครหลวงของสหรัฐตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาในสถานการณ์ความไม่สงบ กองกำลัง National Guard ถือเป็นหน่วยกำลังสำรองที่ขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐ โดยเป็นกำลังพลที่ไม่ได้อยู่ในลักษณะประจำการหรือ on duty แต่จะมีการเรียกรายงานตัวเพื่อฝึกซ้อมในเดือนละครั้ง เพื่อรับมือกับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย แต่ก็สามารถเรียกระดมพลในเหตุฉุกเฉินได้ทันที เช่นในเหตุภัยพิบัติธรรมชาติ หรือสถานการณ์ไม่ปกติอื่นๆในแต่ละรัฐ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ